ชมคะเวที Miss Thailand World สองพันยี่สิบสาม นะคะพร้อมเปิดรับสมัครสาวงามอายุระหว่าง สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ปี ที่มีความฝันกับ passion อันยิ่งใหญ่ค่ะ ขอเชิญมาร่วมภารกิจพิชิตมงฟ้าไปด้วยกันกับการเป็นตัวแทนสาวไทยนะคะ ไปร่วมชิงมงกุฎ Miss World สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศอินเดียปลายปีนี้ เดินทางมาสมัครด้วยตนเองในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาที่สตูดิโอ แปด อาคาร เจ็ด ช่อง เจ็ด เอช ดี ค่ะ ติดตามรายละเอียดได้ทางแฟนเพจ Miss Thailand World นะคะ ดาวน์โหลดใบสมัครและตรวจสอบคุณสมบัติผู้เข้าประกวด Miss Thailand World สองพันยี่สิบสาม ภายใต้คอนเซปต์ The Real Beauty to Empower Her ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอขณะนี้ค่ะ
จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ ณ ธรรมวาทีเกณจิ วิวัฒติ ผู้พูดเป็นธรรมย่อมไม่ขัดแย้งกับใคร
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปกันที่เกาะล้านจังหวัดชลบุรีครับที่ตอนนี้น้ำทะเลนั้นเปลี่ยนเป็นสีเขียวจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแพลงก์ตอนบลูมนะครับโดยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติก็ยังคงลงเล่นน้ำกันตามปกติลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ